ถ้าสมมติว่าฉันนะถ่ายไปลงไปอ่ะมันจะสรวนมากเว้ยแล้วก็งานจะไม่สำเร็จ ถ้าคุณอยากจะทำทั้ง YouTube TikTok ได้อย่างที่แอมทำนะปริมาณได้อย่างที่แอมทำนะยังไงก็ตามมันต้องมีทีมงานที่ดีอะแต่ฉันบอกเลยนะคนที่ไม่มีทีมงานอ่ะเหนื่อยคือถ้าแอมอยากจะชนะในในเกมเนี้ยถ้าแอมอยากจะเป็นครูสอน TikTok ครูสอน branding ครูสอนการตลาดที่เลิศอ่ะแอมก็จะทำน้อยกว่าเพื่อนไม่ได้เธอนึกออกปะถ้าฉันทำวันละตัวฉันอาจจะต้องใช้เวลาสำเร็จสามปี
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบาย ไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะขอต้อนรับเข้าสู่channel การตลาดที่งงที่สุดในเวลานี้นะคะการตลาดตลาดของดิฉันนั่นเองจ้าสำหรับในส่วนของ อี พี นี้ตอนนี้นะคะเป็นการตอบคำถามจากแฟนๆในช่องนะคะแฟนๆในช่องถามมาว่าคุณแอมแม่ๆค่ะคือแบ่งสรรเวลาทำคลิปอะระหว่าง YouTube กับ TikTok ยังไงคือเธอเธอวางยังไงเธอทำได้ยังไงคือ YouTube เธอก็ลงเยอะ TikTok เธอก็ลงเยอะเธอลงเยอะไปหมดเธอจัดแจงยังไงอันนี้เขาถามมาฉันก็เลยเออคำถามดีว่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้ก็เลยจะทำคลิปนี้นะคะเพื่ออธิบายให้ฟังว่าแอมแบ่งเวลาในการทำ YouTube แบบไหนแล้วก็แบ่งเวลาในการทำ TikTok แบบไหนถึงได้ทำ TikTok ทำ YouTube ได้แบบเยอะขนาดนี้เอาแอบใบ้ก่อนเลยฉันลง YouTube เนี่ยประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ตัวแล้วกันถ้าเฉลี่ยต่อเดือนแล้วกันเนาะเอาต่อเดือนก็จะประมาณเดือนละ สิบสองถึงสิบห้า ตัวซึ่งถือว่าเยอะกว่าคนอื่นๆไปประมาณนึงเลยนะแล้วก็มีช่วงหนึ่งฉันลงคือฉันลงทุกวันใช่ไหมตอนนี้ฉันก็ดาวปริมาณลงมาแล้วเพื่อให้คอนเทนต์มันคุณภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ TikTok เนี่ยถ้ารวมทุก channel ของแอมเลยเนี่ยจะวันละประมาณ หกถึงแปด ตัวรวมหมดอ่ะหกถึงแปด ตัวคือเยอะมากทำได้ยังไงอ่ะแบ่งเวลายังไงจะใส่เวลายังไงแบ่งเวลายังไงแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวพูดให้ฟังในคลิปนี้นะจ๊ะแต่แม่ๆทุกคนฝากช่วยด้วยเหมือนเดิมช่วยกด subscribe ให้ลูกช้างลูกม้าคนนี้หน่อยขออวยพรใครที่ยังโสดอยู่ขอให้มีผัวและไม่ใช่มีผัวธรรมดาขอให้มีผัวที่รวยมากหล่อสูงขาวตี๋สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ถ้าสมมติเป็นฝั่งคุณผู้ชายก็ขอให้มีแฟนที่ขาวแล้วก็ feel หมวยด้วยแล้วก็เป็น feel หมวยที่แบบตัวเล็กไม่งี่เง่าอนุญาตให้เรากลับบ้านดึกได้แล้วก็เป็นคนชอบปาร์ตี้ดื่มนิดหน่อยขับรถเก่งไม่ต้องเปย์เขามากนะคะแล้วก็มีการมีงานทำที่ดีเห็นไหมช่วยอวยพรเลยใครที่กำลังโสดอยู่นะคะได้แฟนสองรูปแบบนี้แน่นอนใครอยากได้แฟนสองรูปแบบนี้กด sub ได้เลยจ้ะแม่แม่พร้อมแล้วก็ฟังเลยจ้ะ let's go จ้ะประเด็นข้อที่หนึ่งดิฉันจะทำให้ทุกคนรู้จักและเข้าใจคำว่า production day ก่อนไอ้อย่างก็ production day วันนี้คือ production day ของดิฉันคำว่า production day ของดิฉันก็คือมันจะเป็นวันที่เรา dedicate เวลาเราจะให้เวลากับการทำคอนเทนต์ที่ใช้ลงไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อะอย่างอย่างสิ่งที่แอมถ่ายในวันนี้จะใช้ลงไปประมาณสองสัปดาห์คือเรื่องเป็นอย่างนี้เธอคือว่าถ้าสมมติว่าฉันนะถ่ายไปลงไปอ่ะมันจะสรวนมากเว้ยแล้วก็งานจะไม่สำเร็จมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยพรุ่งนี้อาจจะมีงานแทรกเอ้ยพรุ่งนี้เราอาจจะขี้เกียจเราอาจจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาทำสำเร็จนะเขาจะมีวัน production day ยกตัวอย่างเช่นแอมเนี่ยจะทำทุกวันพุธอ่ะสมมตินะทุกวันพุธที่สองของเดือนดิฉันก็จะเตรียมเรื่องราวเนื้อหาต่างๆมา แล้วก็ถ่ายทำในวันพุธที่ สอง ของเดือนเนี่ยให้ได้ตามจำนวนที่ดิฉันตั้งใจไว้ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยดิฉันจะมี Production Day เนี่ยสองวันนะคะก็คือ สอง สัปดาห์ครั้งสองสัปดาห์ครั้งใน Production Day ดิฉันใช้เวลาประมาณสัก สี่ ชั่วโมง ใน สี่ ชั่วโมงเนี้ดิฉันก็จะมีอ่ะ YouTube กี่เรื่องอ่ะ YouTube สาม อันใช่ไหมอ่ะกูก็เล่าแล้ว YouTube มีสามอันเรื่องแบบนี้นั่นนู่นนี่ TikTok มีกี่ตัวนะคะแล้วก็จะต้องมีการทำพวกเขาเรียกว่าทำพวกชีตมา ซึ่งเราก็จะมีการทำพวกเอกสารพวกชีตว่าอ่ะทุกคนวันนี้ถ่ายอะไรบ้าง เวลาเท่าไหร่มี breakdown มีรายละเอียด detail ข้อมูลทุกอย่างคือครบเลย ซึ่งมันพ่วงมาด้วยการมีทีมงานค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำทั้ง YouTube TikTok ได้อย่างที่แอมทำและปริมาณได้อย่างที่แอมทำนะ ยังไงก็ตามมันต้องมีทีมงานที่ดีอ่ะเนี่ยทีมงานที่ฉันมาแล้วเนี่ยที่ฉันก็มีทีมงานที่ดีทีมงานที่ฉันเอามาให้ดูว่านี่คืออะไรรู้ไหมนี่คือแฟ้มที่ถ้าสมมติเราหยิบขึ้นมาแล้วมีหน้าของใคร แปลว่าคนนั้นจะโดนคัดออกจากรายการ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ modeling book เหรอ modeling book แล้วก็จะมาดูผลงานของน้องในแคมเปญที่ผ่านมา ว่าผลงานเป็นยังไง สมมติอ่ะอันเนี้ยผลงานในแคมเปญที่ผ่านมาของน้องดูไม่ดี เพราะว่าน้องหน้าเหมือนเดิมทุก week แล้วจะให้หน้ากูเปลี่ยนได้ไงอีดอกก็หน้ากูเป็นคนเดิมปะให้หน้าเปลี่ยนได้ไงเนี่ยมันก็จะมีแฟ้มแบบเนี้ยซึ่งในแฟ้มแบบเนี้ยก็จะบอกเลยว่าวันนี้ถ่ายอะไรบ้างอ่ะอย่างอันเนี้ยเห็นปะน้องวงมาแล้วสามอันนี้คือคอนเทนต์ที่พี่แอมต้องถ่ายนะคะ เป็น mindset content นะคะพี่แอมอ่ะเนี่ยนางก็จะเตรียมพวกนี้มาให้ พอฉันมีทีมงานที่ดีฉันมี production day ที่ดีปุ๊บทุกอย่างคือจบ แต่ฉันบอกเลยนะ คนที่ไม่มีทีมงานอ่ะเหนื่อย ถ้าไม่มีทีมงานต้องมีผัว หรือมีเมียจริง ๆ หรือมีน้อง หรือมีแม่หรือมีพ่อ คือมันต้องมีคนคอยช่วยจริงๆเว้ยถ้ามันจะทำปริมาณที่เยอะมาก ไม่งั้นใครจะมาตั้งกล้องให้เราวะใครจะถือกล้องให้อะเรื่องก็ต้องทำงานประจำก็ต้องมี เธอนึกออกปะมันจะมีความยุ่งยากและวุ่นวายมาก ฉันก็เลยบอกเลยนะ ถ้ามี production day ที่ดีเธอเซตวันไว้แล้วเธอจะถ่ายวันพุธที่ สอง ของเดือนใช่ไหมเธอก็สามารถจ้างทีมงานเป็นฟรีแลนซ์มาช่วยเธอแค่วันเดียวได้เข้าใจยังจ้างมันมาเลย ไปคาเฟ่ตีรถไปเลยไปคาเฟ่ไปเลยสามร้านสี่ร้านคาเฟ่แล้วเธอก็ถ่ายไปเลยวันนี้ดอกสิบตัวยี่สิบตัวก็ทำไป ไม่ต้องมีทีมงานประจำก็ได้ สามารถใช้ฟรีแลนซ์มาก็ได้ แล้วมีฟรีแลนซ์ให้จ้างเต็มหมดเลยไปจ้างฟันวงฟาเวอร์ประกาศในกลุ่มฟงกลุ่มเฟซก็ได้ ประกาศตามหาค่ะ คนมาช่วยถือกล้องถ่ายคอนเทนต์ให้มีเยอะแยะ มีแม้กระทั่งว่าประกาศตามหาค่ะ ขอผู้หญิงหน้าตาดีมาถือกล้องให้จะบอกอีเวนต์มีจริง ๆ มีบริการแบบนี้เลยนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าคุณต้องมี production day ที่ที่ชัดเจนก่อน วางแผนก่อนแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้ามา map ก็จะได้เหมือนกับว่าทำงานได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างต่อมานะก็คือเธอต้องมีฉากไว้แล้วก็มี location ที่ค่อนข้างจะพอมาแก คือฉากก็คือวันหนึ่งอ่ะเธอจะต้องถ่ายหลายตัวใช่ปะ YouTube ก็ต้องหลายตัว TikTok ต้องหลายตัวใช่ปะแต่ถ้าเธอฉากซ้ำอ่ะมันก็ไม่ได้ไง เธอก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ฉากเธอไม่ซ้ำอย่างออฟฟิศฉันเนี่ยโชคดีเพราะว่ามีคาเฟ่อยู่รอบด้านตรงเนี้ยเป็น สิบ ร้าน ฉันไปดิวทุกร้านแล้วฉันบอกเลยว่าฉันจะสั่งร้านละแก้วแล้วฉันขอถ่ายร้านละสามคอนเทนต์จริงๆร้านนี้กูสั่งข้าวร้านนี้กูสั่งน้ำ ร้านนี้กูสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กูสั่งกาแฟร้านนี้กูสั่งชาเขียวจริงๆนี่เรื่องจริงนะฉันก็ดิวไปเลย ก็กลายว่าฉันมีฉากเยอะ location ฉันพร้อมชุดเชิ้ตฉันเปลี่ยนมามันก็พร้อมมันก็เลยสามารถที่จะทำแบบแยกวันอะไรเงี้ยได้ มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วแอมก็มองว่าจริงๆ มันนอกจากเรื่องพวกนี้นะมันมีเรื่องของ mindset ด้วยทุกคน คืออย่างแอมมาเป็นบ้าไง คือเรามีคนเราคนเราเป็นบ้าเราอยากจะทำวันหนึ่งหลายตัว คือถ้าแอมอยากจะชนะในในเกมเนี้ยถ้าแอมอยากจะเป็นครูสอน TikTok ครูสอน branding ครูสอนการตลาดที่เลิศอ่ะแอมก็จะทำน้อยกว่าเพื่อนไม่ได้เธอนึกออกปะเออพอฉันเป็นบ้าเสร็จฉันก็เลยต้องทำทำทำฉันทำไม่หยุดทำไม่หย่อนเพราะฉันเป็นบ้า มันก็คือเป็นที่ mindset ด้วย แต่ถ้าสมมติ mindset ของบางคนนะอาจจะเหมือนกับว่าไม่อยากทำเยอะอะเป็น mindset ที่แบบทำจุ่มจุ่มจิ้มเจียมจำจำจำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เธอก็ไม่ไม่สามารถที่จะถ่ายวันหนึ่งหลายตัวได้หรือไม่สามารถจะทำแบบ set Production Day แต่ละนั้นเธอก็จะมีความ feel feel ว่าเออไม่เป็นไรหรอกทำทำไปเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ feel เราไปถึงเนี้ยมันก็จะห่วยออกแบบเนี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่แอมมามองว่าเราเองอาจจะต้องจูนหลายอย่างนะจูน mindset เราด้วยจูนแบบทีมงานเราจูนคอนเทนต์ที่เราจะถ่ายที่เราจะทำอย่างเงี้ยก็ถึงจะสามารถทำได้เยอะได้ท้ายที่สุดเนี่ยแอมฝากไปนะว่าเธอรู้ป่าวว่าต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเป็น content creator ของการที่เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของการที่เราจะทำคอนเทนต์ในแบรนด์นะคือเวลาเว้ยสมมติคุณเป็น influ อะ influ ทุกคนมันมีเวลาทองของตัวเองนะ content creator ทุกคนมันมีเวลาทองเวลาแบบเวลาของเราอะทีนี้เวลาตรงนั้นมันมีสิทธิ์ที่มันจะหายไปได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณทำน้อยเกินไป เวลาจะสำเร็จมันก็ต้องใช้เวลายืดออกไป แต่ถ้าคุณทำมากพอ เวลาจะสำเร็จมันก็ใช้น้อยลงมา เธอเข้าใจเรื่องนี้ปะฉันก็เลยทำวันหนึ่งเยอะ ฉันได้ทำทั้ง YouTube TikTok Facebook ปีนี้ฉันทำ ไอ จี เพิ่มอีก ฉันได้ทำทุกอย่างเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าพอฉันทำทุกอย่างเยอะ มันทำให้ฉันอะย่นเวลาในการจะสำเร็จลงมา ถ้าฉันทำวันละตัว ฉันอาจจะต้องใช้เวลาสำเร็จ สาม ปี แต่ถ้าฉันทำวันละ สาม ตัว ฉันก็เหลือเวลาสำเร็จแค่ปีเดียว เป็นการเทียบประหยัดตายางแบบง่ายๆ ลองดูนะฮะ จูน mindset ของตัวคุณเองก็อาจจะทำให้คุณทำคอนเทนต์ได้มากมายก่ายกองขึ้นแบบไม่ยากเลย นี่แหละคุณแม่ ถ้าคุณแม่ชอบคลิปนี้นะ ช่วยไลค์คอมเมนต์แชร์ save ส่งให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ ก็เป็น mindset ของแอมนะ เป็นการจัดการงานของแอมในการจัดการทำให้ได้ทั้ง TikTok YouTube ในเวลาเดียวกันเนาะก็ค่อนข้าง work นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าเรามี production เดียวทำวันเดียวไง เราไม่ต้องเหมือนกับว่ามันเหนื่อยทุกวัน มันเหมือนเหนื่อยวันหนึ่งให้มันมากไปเลยอะ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นสูตรของแอมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วย แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องดิฉันไว้ คอมเมนต์บอกด้วยนะ อยากให้เล่าเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์มา ดิฉันอ่านเองทุกเมนต์ตอบเองทุกเมนต์นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊อบบุยแม่แม่ทุกคน สวัสดีจ้า